วันเช้านี้ถ้า จะมีเหตุการณ์ยังไงก็รายงานกันเข้ามานะครับตรงไหนที่มีจุดท่วมขัง เดี๋ยวเช้าที่ผมมีประชุมทั้งเช้าเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปวิ่งออกกำลังกายก่อนแป๊บนึง อาบน้ำแล้วทำงานโอเค ทุกคนก็เรียบร้อยดีนะครับก็เดี๋ยวจะรีบไปปรับปรุงไอ้กล้องที่มันยังทำงานไม่ได้นะ มีจุดไหนน้ำท่วมเอาเข้ามานะครับ โอเควันนี้สรุปว่าเดี๋ยวตอนวิ่งเราไม่มีไลฟ์นะเพราะว่า แอดบอกว่าอย่าไลฟ์เลยเดี๋ยวไปหาที่อื่นแต่ว่า จริงแล้วเมื่อวานนี้ก็ วันก่อนก็ ก็ไปเจอน้องคนหนึ่งนะมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับก็ ดีเป็นกำลังใจให้ผมนะน้องบอกว่าน้องเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับมีเป็นซึมเศร้านะน้องผู้หญิงเป็นซึมเศร้าแต่ว่าพอเขาดูไลฟ์เราเนี่ยเขาก็มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำงานมาทำอะไรต่อทำให้ชีวิตเขาแบบขับเคลื่อนไปได้เออผมฟังแล้วก็ผมก็เลยปลื้มใจนะจริงๆแล้วแค่น้องคนนี้คนเดียวก็เป็นเหตุผลที่เราจะลุกขึ้นมาไลฟ์ ให้คนดูแล้วถึงแม้ไม่ใช่เรื่องงานนะแต่อย่างน้อยถ้าเกิดเป็นสร้างกำลังใจให้คนบางคนได้ให้คนแบบสามารถลุกขึ้นออกไปทำงานออกไปสู้ชีวิตได้ผมว่าแม้กระทั่งคนเดียวก็มีค่าควรแก่การไลฟ์แล้วก็บอกแอดเข้าไปว่าเฮ้ย ไลฟ์ก็ไลฟ์เถอะคนไหนถ้าเกิดเขาไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแต่ว่าถ้าเกิดเขาชอบเขาดูแล้วมีกำลังใจ ก็ลุยเฮ้ยผมหน้าไม่เหนื่อยนะ <laughs> สบายครับกำลังคึกคัก นะแต่ว่าวันนี้ไลฟ์คนเดียวก็ทำงานคนเดียวหน่อย โอเคนะครับเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวขออนุญาตหยุดแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสายๆถ้าแอดเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาคงจะทำงาน ไลฟ์ต่อไปอ่าเดี๋ยวให้น้อง ลาลาก่อนอ้าวท่านน้องลาผู้ชมหน่อย ปิดไลฟ์นะขอบคุณมากที่ช่วยดูแลแล้วก็ดูกล้องที่มีปัญหาเอาไปแก้นะครับ ขอบคุณนะครับ ไปก่อนนะสวัสดีครับ